ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุฬามณีเจดีย์สถาน
เชิญร่วมทำบุญมหากุศลพิธีวางศิลาฤกษ์พระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ และขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี นำปัจจัยร่วมสร้างพระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ความสูง 72 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 45 เมตร จำนวนชั้น 6 ชั้น สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอัฐิธาตุ ทั้งยังใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนา เชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อนำปัจจัยสร้างพระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ณ สำนักสงฆ์ดอยช้างงูแม่สาย ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยพระเทพมังคลาจารย์ สมาน กิตติโสภโณ เจ้าอาวาสวัดท่าตอน เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย ร่วมวางแผ่นศิลาฤกษ์พระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ในวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 กำหนดการเวลา 8 นาฬิกา 39 นาที เริ่มพิธีบวงสรวงเทวดาฟ้าดิน เวลา 10 นาฬิกา 9 นาที เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์พระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ และร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี นำปัจจัยร่วมสร้างพระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ ขอเชิญท่านที่ใจบุญใจกุศลทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระอาจารย์วินัย กันตวิโล โทร 087-449-1612 คุณมาลินโทร 091-781-6361 คุณดีเจโทร 094-617-4532 และท่านที่ต้องการร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างพระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณี ท่านสามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 082-1-90231-2 เลขที่ 082-1-90231-2 ในนามพระอาจารย์วินัย กันตวิโล อย่าลืมร่วมทำบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ พิธีวางศิลาฤกษ์พระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณี มหาเจดีย์ ณ สำนักสงฆ์ดอยช้างงู แม่สาย
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้ว พระจุฬามณีเจดีย์สถาน